นี่ครับห้องนักเรียนป .สาม นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายนะครับ ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับ คิดว่าน่าจะเปิดเทอมใหม่นะครับถึงจะได้ย้าย ตอนนี้ก็เงียบเหงาวังเวง นะครับ เงียบเหงาวังเวง ใครอยู่ตรงไหนบ้าง คิดถึงกันบ้างไหม ถึงหรือเปล่า คิดถึงหรือเปล่าครับ แล้วก็ไปในไปโน่นไปโน่นไปโน่น ห้องน้ำ โรงอาหาร คิดถึงหรือเปล่า เดินมาจากฝั่งโน้น นะครับ เข้าแถวเดินมา เข้าห้องป .สาม นะครับ โต๊ะใครบ้างนี่เดี๋ยวดิโต๊ะใครบ้าง นี่เดี๋ยวดิโต๊ะใครบ้างคะ โอเคค่ะ